เรียนดีมีความสุข โรงเรียนจัดตั้งศูนย์นวัตกรรมการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 เพื่อปรับกระบวนการการจัดการเรียนรู้ให้ทันสมัยและหลากหลาย ส่งเสริมให้มีการต่อยอดแนวคิดการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อพัฒนาสมรรถนะสำคัญของผู้เรียนพัฒนาศักยภาพ และคุณลักษณะผู้เรียนตามความถนัดความสนใจด้วยการเรียนรู้อย่างมีความสุข โดยผ่านการนิเทศกำกับติดตาม โดยร่วมมือกับเครือข่าย ในทุกภาคส่วน เปิดเวทีให้นักเรียนได้แสดงออกสร้างแนวคิดการศึกษาค้นคว้าด้วยตนเองจนทำให้นักเรียนสามารถแสดงศักยภาพออกมาได้อย่างอิสระ และมีความสุข โรงเรียนส่งเสริมการจัดการแข่งขัน ในระดับโรงเรียนเพื่อคัดนักเรียนเป็นตัวแทนของโรงเรียนแข่งขันในระดับประเทศ เพื่อให้นักเรียนทุกคนได้มีส่วนร่วม ขอยกตัวอย่างผลงานในปีการศึกษา 2566 ดังนี้ ผลงานของโรงเรียน สถานศึกษาดีเด่น Top of the Top โครงการการพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้รูปแบบ Metaverse โลกเสมือนจริงสู่ห้องเรียนเสมือนจริง ผลงานผู้บริหารครู รางวัลระดับ Top of the Top การประกวดผลงานด้านการผลิตสื่อการเรียนรู้ด้วยรูปแบบ Metaverse ครูได้รับคัดเลือกไปศึกษาดูงานในประเทศสหรัฐอเมริกาและประเทศตุรกี ผลงานด้านการบริหารจัดการ โล่รางวัลผลงานแนวปฏิบัติที่ดีด้านการบริหารจัดการโรงเรียนคุณภาพวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยีตามมาตรฐาน สสวท ผลงานของนักเรียน ระดับนานาชาติ เหรียญทอง Primary School Football World Cup Invitational ที่ประเทศไต้หวัน 3 เหรียญเงินไทเป International Youth Music Competition 2023 Piano Performance ระดับประเทศ เหรียญทองแดงการแข่งขันคอมพิวเตอร์โอลิมปิกระดับชาติครั้งที่ 19 ปี 2566 เหรียญทองรายการ Granular Terminal 21 Badminton Championship 2023 รองชนะเลิศอันดับที่ 3 การแข่งขัน eSport Tournament 2023 รางวัลเชิดชูเกียรติวัฒนธรรมวินิตประจำปี 2566